สวัสดีค่ะ SBB Brandname นะคะ เจ้าเก่าเจ้าเดิมให้เช่ากระเป๋าแบรนด์เนมค่ะ วันนี้มีกระเป๋ามาอวดใบใหม่นี่ นี่เลยค่ะ On the go ไซส์ใหม่เป็นไซส์ PM นะคะ แต่ว่าวันนี้ยังไม่พอเรามีครบสามใบ ในวันเดียวกันนานๆจะเป็นอย่างนี้สักทีหนึ่งอ่า นี่เลยค่ะ ได้โอกาสมาเลย นี่ จะ Review ให้ดูว่าไซส์ไหนที่ลูกค้าอยากได้กัน บางท่านหลายคนเนี่ยอยากใช้ on the go แต่ไม่ทราบยังตัดสินใจไม่ถูกว่าอยากใช้ไซส์ไหนดีนะคะ นี่เลยอันนี้ก่อนอื่นนี่เป็น GM นะคะ เป็นไซส์แรกที่ออกมารุ่นแรกที่ออกมาเลย นี่ไซส์จะอยู่ประมาณ สี่สิบเอ็ด เซนนะคะ รุ่นนี้มีสายสะพายค่ะ นี่สายสะพายก็จะเป็นลายนี่เลยนะคะ เป็นลาย LV มีสองเส้นสองสีนะคะ นี่อ่ะ ดูชัดๆเห็นไหมเอ่ยอ่ะ นี่นะคะสะพายแล้วก็จะประมาณนี้ จะค่อนข้างใหญ่นิดนึงนะคะ เหมาะกับเวลาไปต่างจังหวัดไปเที่ยวทะเลอะไรเงี้ยถ่ายรูปเก๋ๆใส่หมวกได้ใส่ทุกอย่างใส่ทุกอย่างครบมากใบนี้นะคะ ถ้าถือเอาก็จะเป็นประมาณนี้อ่ะ นี่ ใบนี้จะเป็นสองสีสองด้านนะคะ นี่ ด้านในก็จะประมาณนี้ ที่ร้านจะใส่ที่จัดระเบียบไว้ เพราะว่าใบค่อนข้างใหญ่เวลาหยิบของเนี่ยจะได้หยิบของง่ายนะคะะ เทียบกับอันนี้เลย อันนี้เป็นไซส์ GM นะคะ ออกมาตามติดรุ่นนี้มาเลยนะคะ เป็นสองสีเหมือนกัน ไซส์จะเล็กลงมาหน่อย จะอยู่ที่ประมาณ สามสิบสี่ เซน ใช้ในชีวิตประจำวันได้นะคะะ เรามาดูใบนี้กันต่อ อ้อลืมบอกราคาไป ใบนี้ในช็อปอยู่ที่ประมาณ แปดหมื่นหกพัน นะคะ ส่วนใบนี้ อยู่ที่ในช็อปราคาประมาณ เก้าหมื่น กว่านะคะ นี่ไซส์นี้สายก็จะเป็นสีดำอย่างนี้ นี่ สะพายก็จะประมาณนี้นะคะ ใช้ชีวิตประจำวันได้ ใส่ของได้ครบ ใส่ iPad ได้นะคะ รุ่นนี้เป็นสองสีสองด้านได้เหมือนกันแล้วแต่อยากสะพายด้านไหนออกก็แล้วแต่เลยนะคะ ถือก็จะประมาณนี้ ส่วนล่าสุดเลยนี่ค่ะ เทียบกัน อันนี้เป็น PM ไซส์ใหม่ล่าสุดนะคะ ไซส์นี้จะมีแค่หนัง เอ็ม พี เอ็ม เต้นะคะ เป็นหนังหนังหนังตัวแพงของหลุยเขา รุ่นนี้ออกมาสามสีนะคะ สีแรกที่ออกมาจะเป็นสีเบจตัดด้วยสี rose ข้างในนะคะ ตรงนี้จะเป็นสีเบจข้างในจะเป็นสี rose ส่วนวันนี้มันจะไม่อยู่ มีลูกค้ายืมไปนะคะ แล้วก็เป็นสีดำ แล้วก็ตรงกลางก็จะออกสีประมาณน้ำตาล ส่วนอันนี้เป็นสีใหม่ล่าสุด สีออกประมาณ อี ทู ซึ่งในเว็บเขาจะเคลมว่าเป็นเบจกับเป็น อ่ะ ขอโทษที ตรงนี้เป็นครีม ตรงนี้เป็นเบจนะคะ อ่ะ ไซส์นี้ นี่ ไซส์นี้อยู่ประมาณ ยี่สิบห้า เซนนะคะ ลูกค้าหลายคนชอบไซส์นี้มาก เพราะว่ามันค่อนข้างเล็กแล้วก็ใช้ได้จริงนะ ส่วนสายสะพายเขาจะไม่เหมือนสองรุ่น จะเป็นสายเดี่ยวแบบนี้ ปรับใส่ได้นะคะ สะพายสะพายยาวอย่างนี้เลย หรือจะสะพาย cross body ก็ได้ เพราะตัวนี้มันปรับสายได้ ปรับสายได้ประมาณ เอ่อ หนึ่ง ประมาณ ห้าถึงหก นิ้วนะคะ อ่า cross body ก็ได้ cross body ก็จะยาวกว่านี้นิดนึง ลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ อยากลองใช้หรือว่ายังตัดสินใจไม่ได้ ก็ยังไงก็ลองใช้กันดูก่อน เพราะใบนี้ในช็อปอยู่ประมาณ หนึ่งแสนกับสองพัน นะคะ แต่ร้านหิ้วส่วนใหญ่จะราคา up กว่านั้น เพราะว่าต้อง waiting list เท่านั้นถึงจะมีของ แล้วก็บางทีทาง แอล วี เขาก็ขายพ่วงกันมานะคะ เพราะงั้นยังไงลูกค้าท่านไหนตัดสินใจไม่ได้ ยังไงลองใช้ ลองยืม ลองเช็คคิวกันได้ค่ะ